เจนนี่จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศสวยๆของโรงแรม The Houben เกาะลันตา ที่นี่มีความงดงามแล้วก็บรรยากาศโรแมนติกสุดๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเจนนี่จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศสวยๆของโรงแรม The Houben เกาะลันตา ที่นี่มีความงดงามแล้วก็บรรยากาศโรแมนติกสุดๆเลยล่ะค่ะ ที่นี่นะคะมีสไตล์ที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตกแต่งนะคะ หรือว่าโทนสีนะคะ มีความทันสมัยสุดๆเลย เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูห้องพักเราจะพาชมบรรยากาศโดยรอบของที่พักกันก่อนนะคะ ว่าสวยขนาดไหน ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณสระว่ายน้ำของโรงแรม The Houben นะคะสระของเขาก็จะมีความโดดเด่นแตกต่างจากที่อื่นนะ เพราะว่าตรงสระเนี่ยจะมีกระเบื้องเป็นสีแดงเป็นสีเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็ยังจะมีเป็นจากุซซี่เบาๆนะคะ เป็นแบบโค้งกลมแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก ส่วนฝั่งด้านหน้าตรงนั้นนะคะ เราก็จะยังมองเห็นเป็นวิวทะเลสวยๆนะคะ มีที่นอนชายหาดนะคะสำหรับให้เรานอนอาบแดดพักผ่อนได้ ที่นี่นะคะจะอยู่บนผาสูง เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถมองวิวพระอาทิตย์ตกจากฝั่งนี้ได้อย่างงดงามเลยล่ะค่ะ ส่วน Facility นะคะ นอกจากสระว่ายน้ำตรงนี้แล้วนะคะ เขายังมีแบบห้องจิมนะคะ มีห้องอาหารให้เราด้วยนะคะ ห้องพักเขาอ่ะจะมีแค่ สิบห้า ห้องนะคะ สาม room type เท่านั้น เจนนี่จะพาทุกคนไปชม สอง room type ที่น่าสนใจนะคะ room type แรกจะเป็นห้องแบบ deluxe นะคะ ห้อง type ที่สองนะคะจะเป็นแบบ private suite ค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเจนนี่ก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ ห้อง type Deluxe นะคะของ The Houben เกาะลันตานั่นเองค่ะ ซึ่งห้องพักห้องนี้นะคะก็คือจะเหมาะสำหรับคู่รักนะคะ จะมีความโรแมนติกเป็นอย่างมากเลยนะคะ อย่างเตียงนอนตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นเตียงไซส์ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดเจ็ดฟุตกันเลยทีเดียว เตียงที่นี่คือนุ่มมา น่านอนมากๆทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์นะคะ ให้เราสามารถนั่งทำงานได้นะคะ มีเครื่องชงกาแฟมาให้ มีทีวีสามารถ connect กับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูหนังได้เลย ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่เก็บตู้เย็นมินิบาร์นะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มแช่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับเครื่องดื่ม กาแฟชาต่างๆนะคะ แล้วก็ขนมขบเคี้ยวนะคะ ส่วนมุมนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นมุมนี้เลย เห็นไหมด้วยโทนสีนะคะ แล้วก็ภาพวาดจะเห็นว่ามีความเป็นภาคใต้มากๆเลย ห้องนี้นะคะมีความโปร่งโล่งมากๆนะคะ เนื่องจากว่าเพดานเขาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะทำให้ห้องรู้สึกว่าไม่อึดอัดเลยล่ะค่ะ แล้วก็จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ ก่อนทางเข้าห้องน้ำนะคะ ก็จะเห็นว่ามีมุมอ่างล้างหน้าตรงนี้นะคะ ซึ่งมีของใช้มาให้ครบครันเช่นเดียวกันนะคะ มีผ้าเช็ดตัวอะไรต่างๆให้ด้วยนะคะ พร้อมกับกระจกบานใหญ่แบบนี้เลย ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นของตู้เสื้อผ้านั่นเองค่ะ ซึ่งถ้ามองแล้วนะคะ โดยรวมก็เหมือนจะเป็น walk-in closet เบาๆนะคะสำหรับผู้ที่มาพักผ่อนก็จะมีเป็นกระเป๋าสานแบบนี้นะคะ พร้อมกับผ้าเช็ดตัวสำหรับเตรียมลงไปเล่นน้ำที่สระด้านล่างได้เช่นเดียวกัน ตู้เสื้อผ้าก็คือดีมากเลยนะคะ เปิดมาก็คือมีไฟด้านในนะคะ เขาจะมีชุดคลุมอาบน้ำให้เราด้วยเผื่อเราใส่ลงไปเล่นสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมีตู้เซฟให้เราด้วยนะคะ พร้อมกับชั้นต่างๆ ที่สามารถเก็บของได้เยอะแยะมากมาย มีลิ้นชักย่อยๆเก็บของได้ด้วย ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ แต่ว่าห้องน้ำมีความพิเศษอย่างหนึ่ง อ่า เปิดเข้ามาปุ๊บนะคะ คุณจะเจอกับโซน shower ตรงนี้ใช่ไหม มี rain shower ให้ด้วยนะ นี่เลยค่ะทุกคนตรงนี้นะคะจะมีเป็นอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่นะคะ สามารถลงแช่ได้ถึงสองคนเลยทีเดียว นี่ เมื่อเราเปิดมูลี่ขึ้นนะคะ เราจะมองเห็นทะเลด้านนอกด้วยนะทุกคน เป็นบรรยากาศที่แบบธรรมชาติโรแมนติก แล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยล่ะค่ะ ห้องนี้นะคะฝั่งระเบียงสามารถมองเห็นวิวทะเลได้แบบสวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็สามารถออกมานั่งเล่นได้นะคะทุกคน ระเบียงค่อนข้างกว้างทีเดียวค่ะ แล้วก็ถ้ามองลงไปด้านล่างอีกนะคะ ตรงนี้เราก็จะมองเห็นเป็นสระว่ายน้ำ ห้องพักที่นี่นะคะ ทุกคนยังสามารถมองเห็นวิวเกาะสวยๆ อย่างเกาะห้าแล้วก็เกาะรอกได้ด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเจนนี่จะพาไปดูอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งห้องนั้นจะเป็นห้องที่แบบพิเศษที่สุดสำหรับ The Houben เลยล่ะค่ะ อ่าและนี่นะคะก็คือห้อง private suite ของ The Houben นั่นเองค่ะ ห้องพักห้องนี้เป็นห้องที่มีขนาดใหญ่มากๆ และก็โทนสีของเขาจะเป็นโทนสีขาวนะคะ ดูสว่างสบายตาสุดๆเลยล่ะค่ะ ส่วนเตียงนอนนะคะก็คือจะอยู่กลางห้องแบบนี้เลยนะคะ เป็นเตียงที่แบบว่าใหญ่มากๆเลย จะบอกว่าสัมผัสนุ่มละมุนนะคะ ถ้าได้นอนพักบอกเลยว่าต้องหลับสบายอย่างแน่นอนค่ะ มองออกไปข้างนอกนะคะ ยังเห็นเป็นวิวทะเลสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ฝั่งนี้นะคะจะอยู่ติดกับริมสระว่ายน้ำนะคะ สามารถเปิดมู่ลี่ขึ้นไปแล้วก็นั่งตรงโซฟาหรือว่า daybed ตรงนี้นะคะ เพื่อมองไปด้านนอกได้ แล้วก็ daybed ตรงนี้จะบอกว่ามีขนาดใหญ่มากๆ ซึ่งสามารถเป็นที่นอนได้อีกหนึ่งจุดด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือจะมีทีวีขนาดใหญ่แบบนี้เลยใหญ่มากๆทุกคนก็คือสุดแขนเจนี่เห็นไหมของใช้ต่างๆนะคะ อย่างเช่นลำโพงบลูทูธที่เป็นนาฬิกาด้วย มีเครื่องชงกาแฟแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบแคปซูลนะ สะดวกสบายมากๆเลยละค่ะ ตู้เย็นมินิบาร์นะคะ จะถูกซ่อนมาอยู่ตรงนี้ ไม่รกหูไม่รกตา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะหามุมถ่ายรูป ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสิ่งของรกๆอยู่ด้านนอกเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นโซนมินิบาร์เบาๆนะคะ จะมีเครื่องดื่มชากาแฟเก็บไว้ให้ตรงนี้เลย ด้านหลังหัวเตียงนะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้ามาให้ถึงสองฝั่งแบบนี้เลย พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใช้ในห้องน้ำแบบครบครันเลย ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ แล้วก็ในนี้จะมีเป็นเสื้อคลุมนะคะสำหรับเอาไว้ใส่คลุมไปเล่นน้ำฝั่งนี้ก็จะมีเป็นตู้เซฟนะคะ เล็กๆเอาไว้ให้เก็บของสำคัญได้ นี่คือพื้นที่ในห้องน้ำนะคะ ทุกคนจะบอกว่าพื้นที่ในห้องน้ำนี่คือแบบอลังการมากๆจริงๆ อันนี้คือเป็นโซน shower อย่างเดียวนะคะ มี shower rain shower นะคะ ฟังก์ชันตรงนี้เขาดีไซน์ดีมากเลยนะคะ สามารถใช้วางของใช้ต่างๆได้ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นมุมที่ถูกใจคุณผู้หญิงหลายๆคนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีกระจกบานใหญ่ที่สามารถส่องได้เต็มตัวแบบนี้เลยนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วปุ๊บก็มายืนตรงนี้ ห้องนี้ยังมีเพดานที่ยกสูงมากๆเลยนะคะทำให้มีความโปร่งแล้วก็โล่งสบายสุดๆเลยล่ะค่ะ ทุกคนจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยเวลามาพักห้องนี้ ที่ระเบียงด้านนอกนะคะ จะเป็นแบบเปิดโล่งแบบนี้เลยนะคะ จะมีเก้าอี้พักผ่อนหรือว่าเก้าอี้ชายหาดให้สองตัวนะคะ คุณสามารถนั่งชิลๆนะคะ แล้วก็ชมวิวทะเลสวยๆตรงนี้ได้เลยค่ะ ฝั่งนี้เขายังมีเป็นอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่นะคะ ให้เราสามารถลงไปแช่ได้ สามารถแช่ได้สองคนนะอ่ามากับคู่รักบอกเลยว่าสวีทวิดวิวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเจนนี่จะพาทุกคน ไป dinner พร้อมกันนะคะ ซึ่งวันนี้จะมีเซต dinner ของทาง Houben ให้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่พาคู่รักมานะคะ อยากแบบจัดโซน dinner นี้ก็สามารถแจ้งทางที่พักให้ได้เลยนะคะ เขาจะมีจัดเซต dinner ให้ที่ห้องอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศการ dinner ในคืนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ห้องอาหารเขาสวยมากๆเลยนะ เหมาะสำหรับพาคุณแฟนมาพักผ่อนแล้วก็มา dinner ที่นี่ค่ะ เซตอาหารเขาจะมีให้เลือกสั่งหลายแบบนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจสั่งเป็นเซตไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งทางที่พักได้เลยนะคะสำหรับเซต dinner ในมื้อนี้นะคะ ของเราจะสั่งเป็นบูเชตต้านะคะ แกงเขียวหวาน ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ แล้วก็จะมีของหวานเป็นข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ แล้วก็ cocktail นะคะ เราสามารถสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายเมนูมากนะคะ The Houben เกาะลันตานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย เป็นที่พักที่อยู่บนเขาสามารถมองเห็นวิวทะเลด้านนอกได้ ห้องพักมีเพียงแค่ สิบห้า ห้องเท่านั้นทำให้บรรยากาศของที่นี่มีความ private สุดๆเลยล่ะค่ะ ใครนะคะที่สนใจจะมาพักที่ The Houben เกาะลันตานะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะทิ้งเบอร์ติดต่อมาให้ด้านล่างเลย สุดท้ายนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจนนี่และช่อง Inzpy ด้วยนะคะ รอบหน้าเจนนี่จะพาไปดูห้องพักที่ไหนก็อย่าลืมเข้ามาดูกันนะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย